สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะพามา แนะนำสินค้าอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ผมสั่งมาใช้เป็นประจำนะครับ จาก Lazada นะครับร้านค้าใน Lazada นะครับ วันนี้ก็จะเป็น icon นะครับ สายพานขาดนะครับ สายพานที่ ผมสั่งมานะครับก็จะมี เป็นของแท้นะครับ อันนี้ของ คลิกนะครับ คลิก125นะครับ ถ้าเป็น icon นะครับก็จะ icon นะครับ ก็จะใช้ สายพาน นี่นะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับผม ส่วนใหญ่ผมก็จะสั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นของแท้ก็มีนะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับ อยู่ที่300กว่าบาทนะครับ ถูกราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับ เป็นเกรด A นะครับ100กว่าบาท200กว่าบาท แล้วก็ มีหลายรุ่นนะครับ ของ Yamaha ก็มีนะครับ อันนี้เป็นของ Mio ครับ ตัวนี้ เป็นของ Mio นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับใน Lazada นะครับ เพราะว่า รถสายพานนะครับ บางทีนะครับ ตามบ้านนอกเรานะครับ บางทีอาจจะ ไม่มีเก็บนะครับ บางร้านนะครับแต่ว่าบางรุ่นนะครับ อย่างถ้าอย่างเราขับรุ่นไหนอยู่นะครับ เราก็ สั่งซื้อติดไว้นะครับ สักหนึ่งเส้นนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ได้ของแท้ด้วยนะครับ ใน Lazada นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็จะ หาลิงก์มาให้นะครับ แปะอยู่ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือหารุ่นไหนอยู่นะ ถ้าหาไม่ได้นะครับ ผมก็ จะ นำลิงก์มาไว้ให้นะครับ คอมเมนต์มาถามมาดูนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น สายพานขาดนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนสายพานก็ไม่ยากนะครับ ก็มี การเปลี่ยนสายพานนะครับ ก็ ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ ก็มีแค่ ตัว T เบอร์8นะครับ แล้วก็บล็อกลม1ตัวนะครับ จะเป็นบล็อกไฟฟ้าก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีลูกบล็อก แต่ถ้าเป็น Honda ครับ ก็จะมีลูกบล็อกเบอร์ 22 กับเบอร์ 19 นะครับ ส่วน Yamaha ก็จะมี ลูกบล็อกเบอร์ 17 นะครับผม แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ 24 นะครับ สำหรับขันนะครับ ก็ เปลี่ยนง่ายนะครับถ้าใคร ขาดเครื่องมือตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใน Lazada นะครับก็จะมี ร้านค้านะครับขายอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ไปลองหากันดูได้นะครับ Lazada นะครับ นี้ส่วนตัวนี้นะครับผมถ้าใครต้องการนะครับสายพานนะครับ รุ่นต่างๆนะผมก็จะนำมาแปะ ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ ส่วนใน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่ อยากจะแนะนำนะครับ แหล่งหาซื้อสินค้านะครับ ก็สำหรับนะครับ ใครหาซื้อสินค้าตัวไหนนะครับ หาซื้อแถวบ้านไม่ได้นะครับหรือว่า ต้องการสินค้า ตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็จะพยายาม หามาให้นะครับ เพราะว่า จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการหาซื้อสินค้านะครับอยู่ที่บ้านนะครับไม่ต้อง ไปเลาะหานะครับ ก็สามารถที่จะหาได้นะครับใน Lazada ครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็แนะนำนะครับกดไลค์กดแชร์ ไปเพื่อนๆรู้นะครับว่าเราซื้อสินค้าตรงไหนบ้างนะครับมันง่ายนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand นะครับ ลาไปก่อนครับผมเอาไว้ ถ้ามี คลิปที่น่าสนใจผมก็จะนำมาลงให้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ